ล่าสุดนะครับคุณพิชชี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับได้โพสต์เล่าประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับหลังจากเธอได้ไปรับประทานอาหารนะครับที่ร้านที่ดังมากแห่งหนึ่งแล้วราคาอาหารนะครับไม่ตรงกับราคาที่แจ้งไว้ในเมนูโดยคุณพิชชี่นะครับได้เล่าว่าไข่เจียวปูเจล่าสุดเนี่ยราคา สี่พัน บาทราคาปูนี่คุณภาพดีเข้าใจได้จัดแบบพิเศษหวานฉ่ำเต็มพวงอร่อยเต็มคำแต่ประเด็นคือไม่ได้สั่งพิเศษจ้าและก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าเรื่องราคาเนี่ยมันแตกต่างจากเมนูได้ซึ่งในเมนูนะครับเขียนไว้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนพอมารู้อีกทีในบิลเนี่ยราคาแบบว่าจูมซีเคทงงกันเลยจ้าเอาจริงๆราคาสูงคุ้มอร่อยเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะแต่การที่เมนูราคาหนึ่งแล้วอยู่ๆโอมากาเสะปรับขนาด ingredient ตามใจเชฟก็ควรเขียนราคาให้มันครอบคลุมหน่อยตั้งแต่แรกถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าของมันอร่อยเนี่ยแต่ความรู้สึกก็แบบ ไม่นะซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับในตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลกันเยอะมากคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะครับว่าร้านไหนร้านไหนแต่ด้วยด้วยชื่อเมนูแล้วแล้วก็ร้านดังหลายคนก็รู้แล้วครับว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็สงสัยนะครับเฮ้ยคนเขามากินเนี่ยเขาเห็นเมนูนี้เคยโฆษณาไปแล้วอยากกินเออแล้วเห็นเมนูมันราคาประมาณนี้เองแต่พอหลังกินเสร็จบิลมาปุ๊บแม้จะโวยราคาไม่ตรงกับเมนูอย่างเงี้ยบางทีก็แบบเฮ้ยนี่ฉันต้องฟักเงินเพิ่มเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเสียความรู้สึกนะคือมันก็มีมีมุมบางคนเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเอ่อเรื่องวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นปริมาณใหญ่มันเยอะมันแน่นมันก็ต้องเพิ่มราคาแต่ประเด็นคือว่าในเมนูเขาเห็นราคาแค่นี้ไงต่อให้คุณไปเพิ่มหรือว่าวัตถุดิบแบบมันแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบต้องราคาแบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการชี้แจงก่อนซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยจะออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้ยังไงงานนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับจากกรณีมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มคนปทุมธานีคลองสามเวอร์ชันสองนะครับด้วยมีใจความว่าอุทาหรณ์ของคนให้เช่าบ้านเห็นข่าวมาเยอะไม่รู้ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับตัวเองเราว่าเราคัดคนดีแล้วเห็นเป็นดารานักร้องมีคนรู้จักเยอะมีสังคมดีๆพูดจาทำตัวดูดีมากแต่อย่างว่าแสดงจนเคยแสดงไปหมดทุกอย่างตั้งแต่มาเช่าได้สองปีจ่ายตรงห้าเดือนแรกที่เหลือเนี่ยผ่อนผันมาตลอดทวงจนเหนื่อยพูดจนท้อจนต้องไล่ออกแล้วก็แอบมาเก็บของไปโดยที่ไม่บอกไม่แจ้งไม่จ่ายแล้วก็ยังมาแสดงต่ออีกดราม่ากับชีวิตมากมายพูดจาดีมากจะให้ก็ให้จะจ่ายก็จ่ายเถอะใครก็อยากได้เงินนี่ก็เป็นข้อความนะครับของฝั่งผู้ที่ให้ดาราคนนั้นเนี่ยเช่าบ้านนะครับก็ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีพี่ๆนักข่าวเนี่ยลงไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะครับอยู่ในย่านคลองหลวงปทุมธานีนะครับพบว่าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยสองชั้นเป็นบ้านหลังมุมซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วโดยบ้านดังกล่าวเนี่ยเคยเป็นที่อยู่อาศัยของนักร้องดังนะครับยุคเก้าสิบยุคเดียวกับเพื่อนร่วมค่ายนะครับอาทิเช่นพี่เต๋าสมชายพี่นุกสุธิดา ปราโมทแสงสอน ทัศน์ณตะกั่วทุ่ง บอยสเกาอะไรอย่างเงี้ย โดยบ้านหลังนี้นะครับ ทางอดีตดารานักร้องยุค เก้าสิบ เนี่ยได้เปิดร้านเป็ดย่าง เคยเปิดขายหน้าร้านนะครับ แล้วก็เปิดแบบออเดอร์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณ สอง ปี ซึ่งงานนี้นะครับ ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับ และบางคนก็เป็นเก่งมากๆ บอกชื่อมาเลย โอ้โห น่ากลัวมาก คือถ้าเกิดแฟนๆเนี่ยเห็นก็อย่าไปเอ่ยชื่ออะไรเขานะ รู้ไว้ก็เก็บไว้ในใจพอนะครับ คือคนคนนี้เคยออกรายการดังไปที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา หน้าตาดีหล่อนะครับ แล้วก็เป็นดาราอะไรที่สู้ชีวงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นรู้สึกแอดว่าแอดจะดูมีรายการหนึ่งเนอะไปถ่ายเขาช่วงช่วงแผ่นดินไหวอ่ะ เออ อะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ข่าวเขาเงียบๆไปแล้วนะ ก็ไม่ได้ไปออกรายการไหนเลย เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาได้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว แต่เชื่อว่าครับไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาว่าต้องออกมาชี้แจงแน่นอนนะครับ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็ค้างเงินของเจ้าของบ้านเนี่ยจริงหรือเปล่า ในเรื่องนี้มันก็ยังไม่รู้หรอกมันเป็นการโพสต์โพสต์ฝ่ายเดียว แล้วในเรื่องเรื่องหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าดาราคนนี้เป็นใครไง ยุค เก้าสิบ มีต้องแบบมีต้องเยอะนะ เออ พี่เต๋าสมชาย พี่นุ๊ก พี่ปราโมทเนี่ย เพื่อนเยอะแยะไปหมด แอดไม่รู้เลย งานนี้แอดไม่รู้ ถ้างานนี้ใครอยากรู้ก็ต้องไปสืบกันเอาเอง แต่แอดเชื่อด้วยความเก่งของพวกเธอทุกคนเนี่ย รู้แล้ว อย่าพิมพ์นะจ๊ะ อย่ามาคอมเมนต์นะจ๊ะ เก็บไว้พอจ้ะ